รายการนี้เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ รายการดีมีสาระและตลก แต่มีพิธีกรลามกและพูดหยาบคาย
ครัวเชฟบะ
ไข่ไก่คือไข่ของสัตว์ที่มนุษย์รับประทานเยอะที่สุด โดยถือว่าทิ้งห่างกับไข่อื่นอยู่มาก และคำถามที่ยอดฮิตของผู้ชอบทานไข่คือ ไข่มีคอเลสเตอรอลสูงจริงหรือไม่ ไข่ไก่เบอร์หนึ่งหนึ่งฟอง มีคอเลสเตอรอลมากถึง สองร้อยสิบ มิลลิกรัมก็จริง แต่ผลวิจัยพบว่าคนที่ชอบกินไข่สัปดาห์ละสี่ฟอง มีคอเลสเตอรอลต่ำกว่าคนที่กินไข่สัปดาห์ละหนึ่งฟอง อาจเป็นเพราะไข่มีโปรตีนสูงและมีไขมันอิ่มตัวค่อนข้างต่ำ ทำให้อิ่มนาน และความอิ่มนี้เองมีส่วนทำให้กินอาหารที่มีไขมันสูงเช่นเนื้อและของผัดผัดทอดทอดน้อยลง และวันนี้บร๊ะเจ้าจะมาโชว์เมนูไข่ที่สวยที่สุดในสามโลก จะออกมาสวยจริงหรือเปล่ามาชมกันได้ในเมนูที่มีชื่อว่า ไข่ปุยเมฆและผองเพื่อน
ต้องบอกเลยว่ารายการครัวเชฟบร๊ะเรานี่ไม่นิ่งไม่แน่ไม่นอน บางวันทำยาก บางวันทำง่ายนะฮะสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการครัวเชฟบะนะครับ Easy Cooking ครับวันนี้เข้าคุกง่ายๆนะครับ ก็แค่นอนกับเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด นะครับ <laughs> ไม่ใช่นะครับ Easy Cooking Easy Cook นะฮะก็คือวันนี้เราทำง่ายและเมนูเราและเมนูเรา <laughs> เมนูเรานั่นคือ Squid on Paradise ได้ปะวะก็คือปลาหมึกมันตายแล้วได้ขึ้นสวรรค์ก็ไปอยู่บนก้อนเมฆนะครับ เมนูของเราวันนี้จะทำไข่ก้อนเมฆนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะฮะดูน้อยแค่ไหนนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยฮะใช้แค่ไข่ไก่พริกไทยดำหรือว่าออริกาโน่นี่ไม่มีก็ได้ จริงๆแล้ววัตถุดิบคือแค่ไข่ไก่ แต่อันนี้ผมแถมมา แถมมาเพื่อให้มันมีอะไรนิดหนึ่งนะครับ ดังนั้นเรามาดูเลยกำลังฮิตนะ ก่อนที่จะเลิกฮิตแล้วกันไอ้ไข่ก้อนเมฆเนี่ยเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ตอกไข่นะครับ แล้วก็มันจะต้องแยกนิดนึง แยกไข่แดงนิดนึงนะฮะตักไข่แดงนะครับ อย่าให้แตกนะ แตกไม่ได้นะ ถ้าแตกนี่ก็คือว่า จบ game over คุณก็รู้ดีว่าการแตกก่อนมันจบ มันจบ มันจบ ทำยังไงก็ได้ไม่ให้แตกเร็วอะนะฮะ แตกเร็วไม่ได้นะ รายการเราไปต่อไม่ได้เลยนะครับ ต้องเอาไข่แดงเนี่ยคอยระมัดระวังแยกออกมาให้ได้ ที่เหลือนี่เราก็จะเห็นจะเป็นไข่ขาวนะฮะ กี่ฟองก็ได้นะ ฟองเดียวก็ได้ ถ้าใครมีเครื่องก็แนะนำให้ใช้เครื่อง เพราะเขาบอกว่าคนที่จะตีไข่ขาวจะเป็นฟองเนี่ยต้องอึดพอตัวนะครับ มาดูข้อมือของผมกัน มาดูกันนะว่าบ้านของผมนี่ทำอะไรกันอยู่นะ นี่ก็คือพี่โทนี่นะฮะ อย่าเรียกว่าคนขับรถเลยนะฮะเขาเก่งเหลือเกิน เขาทำทุกอย่าง อุ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวซื้อบ้านใช้ผมนะ <laughs> อันนี้ประมาณนะครับแม่บ้านนะฮะนี่ก็เป็นรูปของครอบครัวผมนะฮะก็จะเป็นยี่หว่ากับยูจินนะฮะหอมกันแล้วก็เป็นภาพส่วนใหญ่เป็นลูกๆนะฮะเรียนหนังสืออยู่นี่น่ารักมากเลยนะเป็นพรีเซนเตอร์ให้โรงเรียนส่วนนี้นะครับก็น้องเพิ่งเกิดนะฮะอันนู้นก็เป็นรูปตอนยูจินเกิดนะฮะ ก็ตีจนเป็นฟอง แล้วตอนนี้นะฮะเราก็ได้ฟองฟอดแล้วนะครับโอ้โหง่ายมากเลยนะครับตีเพียงแป๊บเดียวก็ได้ฟองเท่านี้แล้วนะครับทางที่ดีนะฮะซื้อเครื่องเถอะครับนะครับโอ้โหกว่าจะได้นะแล้วจะบอกให้นะครับว่าวันนี้ก็ไม่ได้ราบลื่นนะฮะไม่ได้แปลว่าจะบารานุพงนุภาพโอกาสเสี่ยงบารานุภาพนั้นก็สูงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ อัพเลยทีเดียวโอเคไข่ที่เราจะเอาทำเป็นก้อนเมฆนี่นะฮะ ลงไปให้มันดูเป็นเมฆตั้งแต่ตรงนี้เลยจากนั้นห้ามแตกเหมือนเดิมครับ ไข่แดงนะฮะอย่างปานีตนะครับ วางลงไปแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะฮะ ส่งเข้าเตาอบครับใช้ความร้อนหนึ่งร้อยหกสิบองศาครับ อบนานสิบนาที ขอให้โชคดีครับเพราะผมก็ไม่รู้ว่าโปรแกรมที่กดนั้นใช้โปรแกรมเตาอบหรือเปล่า ระหว่างที่รออบไข่ถึงสิบนาทีนะครับเรามาทอดเพื่อนของพวกเขากันผมจะทำ ยู เอฟ โอ ขึ้นมานี่คือขั้นตอนการทำขานะฮะแล้วผมก็อยากจะให้เขามีแขนด้วย น่าจะเป็นหูไปแล้วล่ะผมนะฮะอยากให้เขามีตา แล้วก็มีปากด้วยนะครับทำอย่างนี้ฮะ ทำอย่างนี้กี่ตัวก็ได้แล้วแต่คุณพอใจครับ ต้องบอกว่าขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ตื่นเต้นมากนะครับเพราะเป็นขั้นตอนที่ผมจะมอบชีวิตให้กับมนุษย์ต่างดาวพวกเขาจะลืมตาตื่นมาหรือไม่มาดูพร้อมๆกันเลย เราจะชุบชีวิตให้กับมนุษย์ต่างดาวแล้ว พวกเจ้าจงลืมตาตื่นมาดูโลกแล้วก็กางขาออกมาด้วย อันนี้บางตัวกางขาแล้วนะฮะมนุษย์ต่างดาวบางตัวใกล้เสร็จแล้วนะครับแต่จะเป็นเวอร์ชั่นหลับตากันนะฮะอาจจะไม่ลืมตา ตามที่คาดหวังไว้ หมายเลขสองหน้าชัดมากนะครับหน้าชัดมากนะครับ วันนี้กูทำไม่ดี นอนไปแล้วกันเดี๋ยวค่อยแก้ ได้ที่เลยนะครับ สวยมาก ก็เอานี่มาอย่างนี้นะครับไข่รู้สึกจะสุกไปหน่อยนะสุกไปหน่อยนะไอ้ซ่า <laughs> แล้วก็เอาเหล่ามนุษย์ต่างดาวนะฮะลงมาเป็นมนุษย์ต่างดาวนะที่ลงมาจากยาน นะครับ เสร็จแล้วครับ The God from the sky
ครัวเชฟบะ
ช่วงเชฟบะพาชิม
เอาละครับ ตอนนี้ทุกคนมาอยู่ในช่วงเชฟบร๊ะพาชิมนะฮะ ในระหว่างที่รอบร๊ะเจ้าทำอาหารเสร็จ แล้วก็ต้องมาลุ้นว่าบร๊ะเจ้านี่จะทำอาหารได้อร่อยหรือเปล่านะครับ เรามาชิมเมนูที่อร่อยแน่ๆกันดีกว่านะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ร้านศิริชัยไก่ย่างนะฮะ ตรงนี้นะครับในเส้นลาดพร้าวเชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จักร้านนี้อย่างแน่นอนนะฮะ ถ้าพูดถึงไก่ย่างหรือไก่หมุนเนี่ยที่นี่นะครับเป็นเจ้าแรกของประเทศไทยเลยนะฮะ ก่อนที่จะมีเจ้าอื่นๆ ที่เปิดตามกันมาอีกมากมายนะฮะ เจ้านี้เนี่ยเขาเปิดกันมาตั้งแต่ปีพศ สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า นะครับ อีก เก้า ปีเท่านั้นจะครบ หนึ่งร้อย ปีนะฮะ มีที่ไหนเก่ากว่านี้อีกไหม ไม่น่าจะมีอีกแล้วนะครับ เจ้านี้เจ้าแรกเลย แน่นอนครับเมนู signature ของเขานั่นก็คือไก่ย่างไก่หมุนนั่นเอง แต่ว่ามีเมนูอีกอื่น ๆ มากมายล้นหลามมากๆ เราจะคัดเมนูเด็ด ๆ มารีวิวกันสัก สี่ เมนู เดี๋ยวเราไปชิมกันดีกว่าว่าเมนูแรกจะเป็นอะไรนะครับ มาเมนูที่หนึ่งนะครับ แน่นอนพูดถึงไก่ย่างแล้วก็ต้องจัดไปฮะ ไก่ย่างของเรานะครับศิริชัยไก่ย่าง ก่อนที่จะทานผมขอบอกสรรพคุณนิดนึงว่ากว่าเขาจะมามาเป็นไก่ย่างให้เราได้แบบนี้เนี่ยเขาต้องผ่านอะไรมาบ้างนะครับ ไก่ย่างของศิริชัยไก่ย่างนะครับ น้ำหนักนะครับต้องอยู่ที่ หกถึงเจ็ด ขีดนะฮะ อายุของน้องไก่เนี่ยนะครับต้องอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า วันนะฮะ แล้วก็ต้องเลือกคัดไซส์ให้มีขนาดที่พอเหมาะ เพื่อที่จะเอามาหมุนนะฮะในเตาหมุนของเราเนี่ยหมุนไปเป็นเวลาถึง สามสิบ นาที เพื่อให้ตัวหนังไก่เนี่ยกรอบนะฮะ แต่ว่าเนื้อไก่ยังคงความนุ่มอยู่ และแถมยังมีข้างในนี่เป็นไส้เนี่ยเขาจะยัดกระเทียมทั้งเป็นกระเทียมกระเทียมดองแล้วก็กระเทียมสดนะฮะบดรวมกันแล้วก็มีการปรุงแต่งตามสูตรของเขานะครับ มาดูกันว่าไก่ย่างเกือบร้อยปีเนี่ยรสชาติเป็นยังไงอ่าชิมเลยดีกว่า ชิ้นแรกนะฮะเอาเอาตรงไหนดี เอานี่ก่อนนี่ก่อนนี่เลยน่องขอน่องก่อนได้ไหมชอบกินน่อง ใช้มือเลยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นความรวดเร็วนะฮะน้ำจิ้มมีอยู่สองรสชาติมีน้ำจิ้มหวานกับน้ำจิ้มแจ่วป่ะครับนี่คือน้ำจิ้มแจ่วนะฮะผมชอบกินน้ำจิ้มแจ่วจับเลยก่อนเลยใช้มือเลยดีกว่า อือหือ สัมผัสที่เข้าไปในปากนะครับบอกเลยว่านุ่มมากเนื้อไก่นุ่มมากๆนะครับหนังยังมีความกรอบเนี่ยอยากจะแบบฉีกแล้วเข้าไมค์ให้ได้ยินเสียงเลยนะฮะแต่ว่าที่แน่นะครับนุ่มมากเป็นพิเศษจริงๆแทบจะไม่เคยกินไก่ย่างที่นุ่มขนาดนี้เลยนะฮะสมแล้วกับที่เป็นไก่เด็กๆนะฮะไก่อ่อนๆนี่กรอบถนัดเลยนะครับผม จัดไปคำ สุดยอดอีกหนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้เขาบอกว่าเด็ดมากๆลูกค้าหลายคนถึงขนาดยอมรอเวลานานมากขึ้นเพื่อที่จะบอกว่าให้ใส่ไส้กระเทียมเนี่ยมาเพิ่มอ่าจะเด็ดขนาดไหนต้องลองชิมแล้วนะครับนี่กระเทียมกินเปล่าๆเลยนะฮะ อืมหอมมากหอมกระเทียมนะครับแต่ว่ากลิ่นไม่ฉุนเกินไปเพราะเป็นทั้งกระเทียมดองแล้วก็กระเทียมสดผสมกันก็จึงมีความหอมของกระเทียมสดเข้ามาด้วยนะฮะแล้วก็มีความซอฟต์ของกระเทียมดองเข้ามาตัดแม่ถึงว่าทำไมเขาแย่งกันนะครับอ่ะอีกหนึ่งเมนูครับที่มันเหมาะสมกันมากคู่กันดีอย่างกับกิ่งทองกับใบหยกเลยทีเดียวนะฮะที่จะมาทานคู่กับไก่ย่างนั่นก็คือส้มตำเราได้จัดส้มตำไทยมาอ่ามาดูกันดีกว่าว่าส้มตำไทยรสชาติเป็นไงเข้ากับไก่ขนาดไหนมานี่ อืม นี่ต้องลองทานคู่กับไก่เลยนะครับยังมีความแซ่บอยู่ถึงแม้จะเป็นส้มตำไทยนะครับ นี่ทานคู่กันจะเป็นยังไงขอจำนวนเนื้อมาหน่อยแต่ต้องยอมรับนะฮะไก่ที่เด็ดมากๆขนาดนี้เนี่ยหาทานได้ยากนะฮะ อืมสุดยอดเข้ากันมากเลยอะถึงแม้ว่าจะมีความเป็นเอกอุในด้านของไก่ย่างนะครับแต่ก็ยังมีอาหารเมนูอื่นๆอีกมากมายนะครับโดยเฉพาะนี่เลยผมสนใจมากๆเลยนะครับนั่นก็คือโรตีกับแกงเขียวหวานนะฮะที่ว่ามันเข้ากันมากๆเลยแต่ว่าที่นี่เขาจะเด็ดขนาดไหนมาลองชิมกันเลยมา นี่โรตีโอ้สัมผัสได้ถึงความกรอบแน่ๆนะครับแค่ตักมาก็รู้แล้วเนี่ยเวอร์ไหมแต่เรื่องจริงนะนี่นะฮะโอ้ยกะทิแบบข้นมากๆเลยนะครับสีนี่เหมือนแบบที่คุณแม่เคยทำให้ทานนี่จริงๆนะครับดูที่สีก็ก็จะรู้แล้วว่านี่สูตรอย่างนี้ไม่ธรรมดานะครับ ดูซิว่าจะเข้ากันขนาดไหน อืมกะทิข้นมากไม่น่าเชื่อว่าขนาดตั้งไว้เพื่อรอที่จะถ่ายเนี่ยนานพอสมควรนะครับกว่าเราจะเซตทุกอย่างเสร็จเนี่ยแต่ว่าแป้งยังคงกรอบไม่ได้ด้อยลงไปเลยนะฮะรู้สึกว่าเหมือนแบบเพิ่งออกมาจากเตาเลยจริงๆเลยนะฮะส่วนเนื้อไก่ก็นุ่มมากๆเช่นกันนี่ตัวแกงก็ข้นเดี๋ยวผมต้องลองชิมแกงกับไก่เปล่าๆซะหน่อยครับเพราะว่าชอบกินแกงเขียวหวานเป็นการส่วนตัวด้วยชอบหลายอย่าง เนื้อไก่นุ่มไม่แพ้กันครับเด็ดมาถึงอีกหนึ่งเมนูครับที่จะขาดไม่ได้ถ้าคุณมานั่งที่ศิริชัยไก่ย่างนะฮะนั่นก็คือเมนูขาหมูมันโถนี่เขาบอกว่าแป้งนุ่มมากนะครับแล้วก็คุยกับคุณพี่เจ้าของร้านบอกว่าขาหมูที่เอามาทำเนี่ยต้องผ่านกรรมวิธีหลายอย่างต้องตุ๋นใช้เวลาตุ๋นกับเครื่องเทศหลากหลายชนิดมากๆแล้วผมก็จำได้ไม่หมดนะฮะแต่ว่าต้องใช้เวลาถึง สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะครับตุ๋นเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องมีการเอาไปนึ่งอีกโอ้โหอะไรจะเยอะแยะมากมายหลากหลายขนาดนั้นไม่ธรรมดาแน่นอนก็จากที่สืบมานี่หมั่นโถของเขาเขาบอกว่าแป้งจะนุ่มเป็นพิเศษมาดูกันดีกว่าว่ารสชาติเป็นยังไงเอาหมั่นโถก่อนเลยนะอ่า นุ่มอ่ะดูดิโอ้โหมีสปริงอ่ะมีสปริงอุ้ย <laughs> เอาตามที่ถนัดเลยนะฮะใหญ่มากที่ถ้าเกิดว่าก๊อฟกินหมดนี่หมดนี่ก็น้ำหนักขึ้นแน่นอน โอ้จิ้มง่าย อ่าไม่ต้องออกแรงเยอะนะครับคุณสาวๆมาทานก็ไม่ต้องกลัวว่าจะเมื่อยแขนแต่อย่างใดนะฮะเพราะว่าเนื้อนุ่มนุ่มจริงๆไม่ทันออกแรงเลยดูดิดูดูดูนี่นี่ไม่ต้องออกแรงนะนี่จับเบาๆอ๋อ อ๋ออ๋อนะนะนุ่มอ่ะนุ่มจริงนุ่มจริงไม่ได้โม้น้ำจิ้มมาน้ำจิ้มมาตามมาเลยอ่าชิมก่อนนะครับ เด้งมากอ่ะนะครับว่ามันเด้งมากตัวหนังเนี่ยก็เด้งมากๆตัวเนื้อเนี่ยเอาให้ชัดจะมาชิมคู่กันพร้อมกันมันอาจจะไม่เคลียร์เนื้อล้วนๆจิ้มเข้าไป แม่เจ้านุ่มมากครับไม่ต้องกลัวว่าแบบโอ้ยเคี้ยวเหมือนหมากฝรั่งเคี้ยวยังไงก็ไม่ขาดอันนี้ละลายเลยฮะไม่ถึงขนาดว่าเอาลิ้นกดแล้วมันจะละลายแตกไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าพอเคี้ยวมันก็เคี้ยวสบายเนื้อนุ่มแม่มันโถซะหน่อยเขาบอกให้จิ้มน้ำกินได้เลย จัดไปนะ อืม มันโถเนื้อนุ่มนุ่มมากแนะนำให้ลองสั่งดูเมนูนี้นะฮะเข้ากันดีอ่ะไม่ผิดหวังที่มาร้านนี้เลยสุดยอดอยากจะห่อกลับบ้านหมดเลยนะฮะเอางี้สำหรับท่านที่อยากมาทานตรงนี้นะครับเชื่อว่าคนที่อยู่เส้นลาดพร้าวเนี่ยต้องรู้จักร้านนี้แน่ๆอยู่แล้วนะครับแต่สำหรับคนที่ยังไม่เคยมาทานที่ร้านศิริชัยไก่ย่างนะครับขอแนะนำเลยนะฮะอยู่ระหว่างซอยลาดพร้าวสี่สิบสองกับสี่สิบนะฮะถ้าคุณมาจากทางด้านบางกะปินะครับขับตรงมาจนถึงซอยลาดพร้าวสี่สิบสองก่อนเนี่ยถัดมาอีกนิดนึงจะเจอปั๊มปตทเสร็จปุ๊บออกจากปั๊มปตทปุ๊บก็จะกลายมาเป็นร้านศิริชัยไก่ย่างทันทีเลยครับมีที่จอดรถบริการสะดวกสบายแน่นอนนะฮะชั้นสองเขายังมีห้องจัดเลี้ยงนะฮะที่สามารถรับลูกค้าได้ถึงยี่สิบท่านเลยทีเดียวนะฮะมีเว็บไซต์ต่างๆลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ของเขานะครับมีไหมเขียนไหมแถวนี้มีไหมนี่ไงครับศิริชัยไก่ย่างนะฮะพิมพ์ไปเลยนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ศิริชัยไก่ย่าง ดอท คอม นะฮะมีทั้งบริการส่งด้วยในบริเวณนี้นะแวกห้ากิโลนี้หรือว่าใครที่อยู่ไกลกว่านี้จะใช้เป็นบริการ Uber อะไรแบบนี้ก็มีนะฮะโดยเฉพาะอยากให้มาชิมนะฮะไก่ย่างของเขาเกือบร้อยปีแล้วท่านผู้ชมยังไงก็ควรจะต้องมาชิมนะที่นี่ต้นตำรับจริงๆวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าบร๊ะเจ้าโจ๊กนั้นจะได้บารานุอะไรนะจ๊ะบ๊ายบาย
ช่วงแขกดอยคอยแดะเอ้ยชิม
เมนูนี้นะครับชื่อว่าเมนูไข่ปุยเมฆและผองเพื่อนนะฮะแต่ที่มาที่ไปของเขานั้นลึกซึ้งกว่านั้นเชิญเลยดีกว่าครับกอล์ฟแขกดอยครับผม
วันนี้ธรรมดาธรรมดานะ
อยากจะเป็นอะไรเป็นอะไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเป็นอันนี้แหละเป็นธรรมดาเป็นธรรมดา
อ่า อ่า
มาแบบ
กอล์ฟแขกดอยปุยเมฆ
ปุยเมฆ ปุยเมฆตามชื่อเลยนะครับ
นะครับผม
โอ้ยเหมือนชื่อผู้หญิงเลยน้องปุยเมฆ
อันนี้อย่าบอก
ด้วยร้อนเฮีย
จริงๆแล้วเนี่ยเมนูนี้มันคือไข่ปุยเมฆและผองเพื่อน
ครับ ครับผม
แต่จริงๆแล้วที่มามันไม่ได้น่ารักอย่างนั้น
อ้าวทำไมล่ะ
ไข่ปุยเมฆจริงๆแล้วคือยานของมนุษย์ต่างดาวที่หลบซ่อนอำพรางตาของมนุษย์โลกโดยการทำปุยเมฆล้อมรอบ
อ่า อ่า
และลงมาจอดฮะลงมาจอดแล้วพวกเขาก็ลงมาสู่โลกมนุษย์ครับ
วันนี้โดนไปกี่หลุมเมื่อกี้
มนุษย์ต่างดาวมันลงมาจากยานมันก็หน้าตาก็เป็นอย่างนี้แต่ว่ามีตัวมีตัวหนึ่งเนี่ยมีตัวหนึ่งเนี่ยแพ้ออกซิเจนของโลกมนุษย์มาก
อ๋อมีมีตาด้วย แล้วก็เลย
ตาย
ตาย
นะครับ
อ๋อถามจริงวันนี้โดนไปกี่หลุมแล้วเนี่ย
เล่นกอล์ฟเหรอ
เล่นกอล์ฟนะไดฟ์กอล์ฟ
ครับผมอันนี้ปกตินะใช้พริกไทยดำก็ได้นะครับแต่ผมเป็นพริกไทยหลายสี
หลายส
พริกีไทยหลากสีนะมันก็จะ
หลากสีดีดีดี
เกี่ยวกับมีเมล็ดพริกไทยหลายอย่างนะฮะโรยลงไป
อ่าไม่ได้เกี่ยวกับการเมืองอะไรใช่ไหมหลากสงหลากสี
ไม่เกี่ยว แล้วก็อันนี้นะครับออริกานันนะฮะ
ออริกาโน่ <laughs> นี่กันนั่นอะไรก็ไม่ได้ลงออริกานี่
โรยลงไปนิดหน่อย
โอ้โห
อา
เริ่มตอนแรกมัน่ดูดีแล้วตอนนี้เริ่มดูแปลกๆได้ภาพได้ภาพนะฮะอ่ะเรามาถึงช่วงเล่าเรื่องตลกกันสุดท้ายนะครับ
ก็ไม่เป็นไรได้ภาพไปแล้ว หาได้เลยครับ ไม่กินแล้วเหรอ
เอาเอาไม่กินก่อนนะ
กินก่อนโอ้โหปั่นคนเดียวเหนื่อยเลยเนี่ย
เอากินก่อนเนาะ ปั่นคนเดียวเหรอโอ้แน่ใจ
เออ
ปั่นคนเดียว
เดี๋ยวลองตักเมฆสิตักเมฆมันเป็นยังไงอะ
ตักเมฆซะหน่อยเอออุ้ย
เฮ้ย
ให้ความรู้สึกเหมือนพวก
ครีมครีมอะมุดมุด
เออมุดมุดอะไรวะเหมือน
ข้างนอกข้างนอกกรอบแต่ข้างในมันยังนุ่มๆอยู่เลยอะ
อืมโคตร present เลย โคตรบิว
<laughs>
อืมอืมเป็นของคาว
ก็ไข่ขาวอะเนาะ <laughs> ไข่ขาว
หน้าตาไม่เหมือนของหวานนี่เป็น
ก็
หน้าตาเหมือนของหวานมากเลยนะฮะ
กลับมามีสติว่าเป็นไข่
อืม
<laughs> จากนั้นก็เลยต้องมีพริกไทยมาช่วยนะ
นะฮะ อืมสามารถมีแบบซอสปรุงรสได้ไหม
ซอสมะเขือเทศเอาไหมฮะ
มะเขือเทศอืมอือหือเสื้อผ้า
อาสุจิ
โอ้โห
กำลังเคลื่อนตัวด้วย
ดูน่ากินเชียวให้กินกับซอสมะเขือเทศอืม
หรือว่าปรุงรส
อืมดีขึ้น
โอเค
อืม
มนุษย์ต่างดาวก็อยากจะโดนซอส
อืมอย่างดาวด้วยต้องมาผสมกันไหม
ได้ได้ได้
นะกินพร้อมกัน
นี่ครับศพของมนุษย์ต่างดาวที่ผมจะสร้างขึ้นมาโอ้ยโดนดูดเข้าไปแล้วโดนยักษ์กิน <laughs> เคี้ยวทั้งสี่ขาเลยนะฮะ
อือ
นะฮะก็ประมาณนี้ครับก็จริงๆแล้วเมนูนี้ผมว่ามันก็คือไข่แต่ว่าแบบคิดกันด้วยความสวยงามว่าคนเดี๋ยวนี้ก็รักศิลปะกับอาหารคู่กัน
อืม อืม ครับ
ก็กำลังคิดในตอนนี้เลยก็รีบมาทำในรายการของเราก่อนที่มันจะเอาไปซะ
ถูกต้องครับ
นะฮะสำหรับไข่ก้อนเมฆนี้นะครับผมถึงเวลาแล้วฮะฮะนะ
นะ
ที่จะมาตัดสินกันครับ
ครับผม
และผลการชิมวันนี้ครับ
บารานุ บารานุ บารานุ
โอ้โห
บารานุภาพครับผมบารานุภาพ
แล้วจะยอดยอด
โอ้โห
มันก็ต้องได้เนาะ
มันก็ต้องได้ <laughs> เหมือนทอด
มันไม่มีอะไรเลยมันก็คือเหมือนไข่ดาว
เหมือนไข่ดาวมาแล้วก็แต่แต่ว่าแน่นอนครับมันเป็นความคิดที่
สร้างสรรค์
สร้างสรรค์สร้างสรรค์คือกินได้กินได้เหมือนเมนูไข่ดาวแต่ว่า
ก็คือแล้วก็ แฟนๆรายการน่าจะทำแล้วสนุกอ่ะ
เด็กๆชอบแน่ๆด้วยนะผมว่าเด็กๆจะชอบด้วยแบบนี้นะฮะแน่นอนครับถ้าทำเมนูนี้ถ้าผิดพลาดก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วเนาะ
อืม เฮ้ยโอเค
โอเคดิ
กว่าที่คิด
เอาเหรอ
ตอนแรกแบบนึกว่าไข่ดาวน่าจะแบบดีกว่าเยอะอะ
เฮ้ยไม่โอเค
เฮ้ยมันเป็นไข่ดาวที่แบบนุ่มมากอ่ะ
มันนุ่มมากจริงๆแล้วหน้าตามันเหมือนแบบขนมมากเลยซึ่งก็มีขนมที่ทำด้วยวิธีนี้นะพวกอะไรอะที่มันขายอยู่ในปั๊มอะ
อืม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 
<laughs> นึกจำชื่อไม่ออกนั่น แหละ
happy happy วะ
happy happy อร่อยนะฮะก็สามารถไปทำตามกันได้
นานๆทีจะมีเทป happy ช่วงนี้
นะฮะหลังจากที่เทปที่แล้วก็อาจจะตะกุกตะกักนิดนึง
ไม่รู้เทปไหนเป็นเทปไหนช่างมัน
อ๋อเหรอไม่รู้ไม่รู้ไม่เป็นไรอ่ะ
เอาละวันนี้มนุษย์ต่างดาวก็โดนมนุษย์โลกทำลายทิ้งเรียบร้อย
เรียบร้อยครับอร่อยมากนะฮะถือว่าใช้ได้แล้วก็มีเรื่องที่จะเล่าให้ฟังดีกว่าวันนี้
ส่งท้ายเหรอ
ส่งท้ายกันก่อนกลับบ้านนะครับ
เป็นเรื่องอะไรฮะ
เป็นเรื่องที่เป็นแบบเหมือนอุทาหรณ์เล็กๆแล้วกัน
เออเออ
นะฮะว่ายังไงมีบุตรหลานเนี่ยต้องระวังทีนึงวันหนึ่งผมกลับไปสุโขทัย
ครับครับ กลับไปจังหวัดสุโขทัย
กลับไปบ้านกลับไปบ้านแล้วก็ไปเดินอยู่ในหมู่บ้านของตัวเองนี่แหละแล้วก็เดินผ่านต้นไม้ต้นต้นมะยมทีนี้ก็
บ้านเกิด ครับ ผ่านต้นมะยม
ก็มองขึ้นไปข้างบนปรากฏว่าเห็นเด็กเด็กอายุแบบเด็กผู้หญิงอะอายุแบบห้าหกขวบอะไรเงี้ย
เด็กเล็กเลยอะ
อ๋อปีนต้นไม้อยู่ทีนี้ก็ใส่กระโปรงกันเด็กก็ไม่รู้เรื่องนะมองขึ้นไปโอ้ยไม่ได้ใส่เกงในด้วยเราก็เรียกมาหนูลงมามันไม่ดีก็เลยให้ตังค์ไปสองร้อย
ให้ทำไมฮะ
ให้ไปซื้อกางเกงในใส่ซะ
โอ้โหใจบุญ
ใจบุญดิ
สงสารเขา
สงสารเด็กไม่อยากให้เด็กเดี๋ยวจะมีพวกโรคจิตอะไรมาอะไรอย่างงี้ไม่ดีนะฮะก็เด็กก็เอาตังค์ไปทีนี้ก็เด็กก็ไปที่บ้านกลับไปที่บ้านก็บอกว่าเนี่ยมีพี่ชายคนที่หน้าตาดีๆคนนึงอยู่
นี่ครับ อ๋อมึงไงมึงหน้าตาหล่อ
อ่า ผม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 นี่แหละนะฮะให้ตังค์มาสองร้อยไปซื้อเกงในหนูปีนต้นมะยม เมื่อกี้เออแม่เอาเหรอลูกทีนี้แม่ก็ผมก็เดินผ่านมาอีกทีหนึ่งต้นยมต้นเดิมปรากฏว่ามองขึ้นไปเห็นเลยทีนี้มาเลยทีนี้ไม่ใช่เด็กแล้วเป็น
ครับ แม่แม่เด็กปีนเหรอ
แม่เด็กปีนขึ้นไปมั่งใส่ผ้าถุงมาเลย
โอ้แกคงอยากได้เงินแหละ
ทีนี้ก็ไม่ใส่เกงในเหมือนกันทีนี้หลวงผมก็เรียกลงมาพี่ลงมาลงมา
ลงมาก็เลยให้ไปสองร้อย
เออให้ไปยี่สิบ
ทำไมอ่ะ
ก็ไปซื้อใบมีดโกน
อ๋อมันไม่ไม่เกี่ยง
อืมเสร็จแล้วก็ให้ขึ้นไปใหม่อีกรอบหนึ่ง
ฮะให้ขึ้นไปใหม่ทำไมอ่ะ
ก็เมื่อกี้มองไม่ชัด
อ๋อมึงให้โกนก่อน
เที่ยงกินกะทิเลยไป อยากกินแกงกะทิไง
โอ้โหเร็วมากรายการกูเร็วมาก เสียบ
ได้เหรอ
ได้ได้เสียบเสียบ
น้องกะสิบอขอแข่งหาสิใบแข่งน้องขอสแตนบาย สมบังอยู่เด้อหากการว่าเธอ แม่เลิกกันกับเขาหนึ่งก้อนสองเราสึกเป็นไปได้บ่บ่ได้โทรมาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอแต่ว่าฉันนั้นแค่รอ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้พวกเราเพื่อที่จะได้ดูคลิปของพวกเราก่อนใครและกดแชร์กันเยอะๆด้วยนะครับ